ใบงาน เดี๋ยวพี่อ่านคร่าวๆให้ฟังนะใบงานเนี่ยกิจกรรมเนี่ยที่น้องๆดูกิจกรรมนี้น้องๆจะต้องสังเกตอะไรบ้างนะครับก็จะมีสังเกตว่าเรื่องที่เขาแสดงเนี่ยมีตัวละครชื่อน้องๆเคยอ่านเรื่องอะไรที่สนุกสนุกมาบ้างนะครับก็เขียนลงไปในใบงานนะครับอ่าเป็นกิจกรรมง่ายมากนะครับตอนนี้เรามาเข้าสู่กิจกรรมเล่านิทานอ่านแรปของเรากันนะครับอืมระหว่างนี้นะครับก็จะมีพี่ๆคนสวยของเราจากห้องอะไรเอ่ย
ชื่อเล่นชื่ออายค่ะ
น้องอายนะครับกับน้อง
ใบหม่อนค่ะ
ห้องเดียวกันเปล่าห้องป สองทับ
หกค่ะ
โอ้ป สองทับหกนะครับน้องอายกับน้องใบหม่อนเคยฟังเพลงแรปไหมโยโยเนี่ยเคยไหมไม่เคยเอ้าแล้วรู้ไหมว่าแรปมันคืออธิบายง่ายๆในวิชาภาษาไทยน้องๆรู้จักกลอนไหมกลอนคำคล้องจองรู้จักไหมครับอ่าคล้ายๆกันแบบนี้เลยแต่ว่าใส่ดนตรีเข้าไปใส่ท่วงทำนองเข้าไปเหมือนที่เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะได้ดูว่าแรปมันเป็นยังไงนะครับอ่ะระหว่างนี้นะครับโอ้อ้าว music มา
Let's go.
ระหว่างนี้ใครใครนึกสนุกจะขยับแข้งขยับขานั่งไปก็ยกตัวตามได้นะครับ
โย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 หาเงินใช้ผมเลยต้องจับนะแรปให้น้องเห็นจะจะให้น้องรู้ว่าผมนั้นเจ๋งเป้ง
โย
ที่พูดมาใช่ว่าอวดเก่งหรือจะหลงตัวเองให้น้องๆหมั่นไส้แต่อยากให้รู้เอาไว้ว่าผมนี่ไงชื่อฮากระตึงและวันนี้ก็มาถึงจึงได้มาอัสสัมชัญป
เอาไมค์สายให้มัน
น้องๆหน้าตา
ไมค์ลอยมันเสียงมันขาด
นั้น มีบ้างไหมคนที่เก่งกล้ามาเล่านิทานอ่านแรปกว่า
โย
ให้รู้ว่าใครนะเจ๋งจริง
โย เย่อ่าขอเสียงปรบมือให้พี่ฮากันตึงหน่อยครับน้องดูแบบงงๆครับเอาพี่ฮาพี่ฮา
รอรอไปดีไหมหนอไปดีไหมนะท้ายก็ต้องจำใจวิ่งตามเพื่อนไปเพื่อเสียสละเทวดาจึงบอกเงื่อนไขต้องศึกษามาสอบเอาไว้แก้ไขช่วยป้องกันภัยอย่าทิ้งเกะกะเพราะตายต้องพกหนังสือวางที่นกอะไรมามากเลยผมว่า เป็นกระปากความคิดที่ดีแก้ไขทำไมครับในการเริ่มแก่ขนาดเชิญช้าเก็บกดเรื่องชีกดไม่ลุกไม่ลนคนทำกันนะ ถึงดอกไม้คนไหนไม่ลดไม่ละ แล้วถึงเหวลึกที่น่ากลัว ควรกับงานเหวลึกอย่างเนี้ย ไม่ดีจะชั่วขนาดตลาด นอนดึกตื่นสายเช้าลำบากไม่อยู่พระ เป็นห่วงลืมของสำคัญจะตกชากันช้างกันนั้น ครูเรียกเข้าสั่งคดี เป็นหนึ่ง ต่าง แต่ช้างตรวจเย็นย่ำย่ำก็อยู่ลงนอนไม่ลดไม่ละ
ตกแล้ว
หมดย่างหมดย่างใครใครอยากช่วยเพื่อน
ยังขาดตัวนึงขาดตัว
โอ้ขาดตัวหนึ่งขาดตัวหนึ่ง
ใครอ่ะ
ใครอยู่ใครอยู่ห้องหนึ่งใครอยู่ห้องหนึ่งเลขที่ เลขที่ยี่สิบมา
ใครใครครับ
ไม่อยู่
อ้าว
อ่าเลขที่สองก็ได้มาเลขที่ตัวอะไรเอ่ยตัวอะไรเอ่ย
กวาง
กวางกวางถูกไหมอ่านะครับถูกต้องนะครับอ้าวรับของรางวัลไปเลยสามสาวสามสหายของเรานะครับอ่าผ่านไปแล้วนะครับ
ตอบถูกก็ได้รางวัลหมดเลย
ที่การหนังสือตกนะครับอ่านะครับ
ใครครับ
คน
ดีครับ ตรงไหน
ห้องสองบ้างนะห้องสองนะ เอา ห้องเอาเอางี้ดีกว่าเอา ทุกห้องเลยแต่ว่าจับตามเลขที่
อ๋อ
ตอนนี้นะเอาเลขสองหลักมากแล้วเรามีเลขที่ถึงเลขที่อะไรอ่ะ อ๋อสี่เจ็ดอ่ะพอพอดีพอดี
เยอะนะ
ห้องสองนะครับเลขที่
สองหลัก
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
อ่า
ใครครับ
ห้องสองถึงห้อง ห้าเลขที่ยี่สิบเอ็ดออกมาเลย น้องซิวนะครับ ซิวสันซิวใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ อ่ะคุณธรรมที่ได้จากเรื่องคืออะไร สอนว่าอะไรนะเจ้าช้างเนี่ยมันมีนิสัยยังไงนะ มันก็เลย เป็นยังไง ใครช่วยเพื่อนได้บ้าง อ้าวมันเป็นยังไง มันตื่นสายนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราไม่อยากตื่นสายต้องทำยังไงอ่ะ
หัวค่ำ
นอนแต่หัวค่ำนะครับ
นอนหัวค่ำ
อ่านะครับถูกไหม ถูกไหมเพื่อนเพื่อน
ถูกไหมถูกไหม
อ่าถูกต้องนะครับอ่ารับของรางวัลไปก่อนนะครับของเราเอาพี่อ้อ แจกของรางวัลน้องนิดนึงนะครับอ่ามาห้องต่อไปนะครับเมื่อกี้ห้องสองกับห้อง สามนะครับอ่า มา ยังยัง ยังไม่แจก ยังไม่ยังไม่ได้เล่นเกมเลย อ่าน้องแบมชอบตัวอะไรที่สุดครับในเรื่องนี้
แค่
กวางเพราะว่าอะไรอ่ะมันมีเขาเหรอ
กวาง ทำไมครับ
อ้าวมันน่ารักนะครับ
น่ารักนะครับ
ตัวอื่นไม่น่ารักเลยใช่ตัวไหนน่ากลัว ไม่ใช่ใช่ไหมจริงก็น่ารักทุกตัวนะครับอ่าน้องน้องไม้มั่งน้องไม้ชอบตัวไหนในเรื่องนี้ที่สุดชอบตัวละครตัวไหนในเรื่องนี้ที่สุด ไก่เพราะอะไร มันติดไข้หวัดนกได้ อ๋อไม่ใช่ เพราะว่าไก่อร่อยใช่ไหมครับไก่ย่างห้าดาวอ๋อไม่ใช่
กินอีกแล้ว
นะครับ อ่าตอบยังไงก็ถูกหมดเอารับของรางวัลไปเลยนะครับอ่านะครับอ่าอ่านะครับกิจกรรมแรกผ่านไปแล้วเรามีอีกกิจกรรมหนึ่งครับพี่โอม กิจกรรมนี้ สนุกกว่ากิจกรรม เล่านิทานอ่านแรป
สนุกกว่าอีกแล้วครับ
ใช่
ทำอะไรดีครับ
เรา เราเคยเล่าเราเคยฟังนิทานใช่ไหมครับ วันนี้เราไม่ฟังแล้วเราจะมาเล่านิทาน
อ่า
นิทานเรื่องนี้เป็นนิทานไม่รู้จบเพราะเราจะเล่าต่อๆกันไป
แต่ไม่ใช่ว่าพี่มาเล่านะจะให้น้องๆมาเล่า
ใช่ เดี๋ยวน้องๆทุกคนเนี่ยจะช่วยกันแต่งเรื่องขึ้นมานะครับ โดยที่ พี่จะเริ่มจากโจทย์ง่ายๆก่อนว่า กาลครั้งหนึ่ง กาลครั้งหนึ่ง มี สามารถจะมาแต่งเรื่องต่อจากพี่ได้บ้าง เลือกยังไงดีอ่ะเลือกไม่ถูกเลยอ่ะ เอา น้องตุ้ยนุ้ยมาตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ย อ่านะครับ การละครั้งหนึ่งมี หมาหรือสุนัขตัวหนึ่งเนี่ยเราจะแต่งยังไงต่อไปดีอ่ะ แต่งได้ไหม อะไรก็ได้ อะไรดีอะไรดี ได้ไหม อ่าตอบ แล้วดังๆนิดนึงครับเพื่อนๆจะได้ยินแล้วอะไรต่อ
มีหมาตัวหนึ่ง ยังไงดี
มีหมาตัวหนึ่งแล้วยังไงหมามัน แต่งได้ ตามจินตนาการน้องนะครับอ่ะอะไรเอ่ย แล้วมันก็ไล่ไก่ไล่
แล้วมันก็ไล่ไก่
ไล่ไก่นะครับไล่กัดไก่ประมาณนั้นนะครับอ่านะครับแล้วของรางวัลไปเลย
แล้วมันก็ไล่
แล้วมันก็ไล่กัดไก่นะครับ การละครั้งหนึ่งมีหมาตัวหนึ่งแล้วมันก็ไล่กัดไก่ใคร ใครจะมาเล่าต่อ
หมาไล่กัดไก่แล้วยังไงต่ออ่ะ
ใคร ใครมีรักยิ้ม ใครมีรักยิ้มออกมา ใครมีรักยิ้มไหม
ต่อครับ
กลับบ้าน ใครวิ่งหนีกลับบ้านแล้วก็ไปเล่าให้แม่ฟังใช่ไหมครับ
แล้วไปเล่าให้แม่ฟัง
เล่าให้แม่ฟังเริ่มเริ่มสนุกแล้วนะครับเริ่มสนุกแบบงงๆกันแล้วครับ ได้ไหม อ่าได้ได้แค่คนเดียวนะครับอ่าแต่ว่าแจกของรางวัลน้องมาเลย ให้ให้เป็นให้เป็นท่านที่อื่นแทนแล้วกันครับอ่าที่เหลือนะครับที่เหลือก็รับของที่ระลึก
ไก่โดนหมาไล่กัด วิ่ง วิ่งหนีกลับบ้าน
แถวเลยต่อได้ทุกแถวเลย แน่นอนเลยเอาล่ะ เดี๋ยวพี่เมย์จะให้เด็กๆเล่นเกมนี้เลยถูกต้องรับของรางวัลไปเลยค่ะถ่ายรูปด้วยมองกล้องด้วยค่ะหันไปพี่กี้เลยอ่ะรับ mini book ที่สุดในโลกไปเลยนะคะหนึ่งเล่มขอบคุณค่ะโอ้โหรับง่ายๆแบบนี้เลยเหรอคะพี่กี้มีคำถามยากกว่านี้ไหมคะมีแน่นอนถ้าใครอยากได้ของรางวัลตอนนี้เด็กๆเล่นเกมได้นะคะทั้งสามเกมเลยระหว่างที่รอเล่นเกมก็ฟังคำถามจากพี่เมย์นั่นเองอ่าคำถามข้อต่อไปไม่ยากเลยอุ๊ยวันนี้มาโรงเรียนนี้แต่น้องๆผู้หญิงหมดเลยนะคะพี่นิกกี้อ่าเหมาะกับน้องๆผู้หญิงเลยไหนอ่าใจเย็นๆจ้ะตอนนี้ใครอยากตอบถอยหลังไปสามเก้าหนึ่งสองสามอ่าเพราะว่าเดี๋ยวพี่นิกกี้จะร้อนใช่ไหมคะต้องให้น้องมีอาหารเลยอ่ะตอนนี้ก้มลงดูกันใหญ่เลยอุ้ยพี่แมน